นั่งรถมาสิ เสือนอน เสือนอนเสือนอน เสือนอนอยู่
บองทำไมบอง บองน้องบองนอนไว้ไหม
ตัวไอ้บ้อง ดิกดิก
นอนบองเด็กบ่ บองเด็กโน่ ถ้าบอง อ้วนแต่บ่ละ
แขน
มันแถบตา
เนี่ยแหละผู้ใดวะ
บักสิง นี่บักเชือ คิวขี้ไล่เอ้ย หลับต่อเสยหัวเรียน อีอีอี เบิ่งไกลเบิ่งไกล
เขียวงามงามเลย
เบิ่งไกลวะ เบิ่งไกลวะ ห้องวะ ว่าเรามากลับบ้านจะมือสองมือหรือบ่ลูก
สองคืนแล้ว
สองคืนแล้วบ่
เออ
แม่บอกกลับบ่ลูกแม่
แม่บอกกับ
โอ้สองคืนแล้ว เออ บ่สิงหลักนั่งนอนอยู่บ่สิง บ่สิงว่ากวนหลายอย่างวะ บ่สิงว่ากวนบักหลานะ หลากำลังอยากนอนสบายสบายเลย หลายปลุกหญ้าก็พอบ่ลูก โอ้หาตามกันเลยวะ เออเบิ่งดิหาตามกันเลยเด้อ เอาสิมันคือมาปากก็เอาสิ
เสือนอน
อ๋อเซอร์นอนใช่ไหมลูก บักล่าเซอร์นอนใช่ไหมบักล่าย่านบ่ บักล่าไปเบิ่งไก่บ่บักล่านะฮะ อันนี้บักล่านอนอยู่บ้านใครทำไมบักล่ามีหลายบ้านจังเลย ฮะสิ มันนอนอยู่หลายบ้านบ่
เออ สามบ้าน
บ้านเหว บ้านใครอีก
แหวบ้านแฉะ
บ้านแฉะบ้านใครอีก
บ้านแอมบ้านแอม
บ้านแอม หนาคือแมวครับ ตอนนี้ไหม ที่มันอ้วนด้วย หนาเต็มเลยเต็มจอเลย
ใช่ไหมหนุ่น
เฮ้ย
ใช่ไหมหนุ่น
นั่นมันหวี โอ้ย ผู้ใดดิ ใครดิ เหมือนใครวะสิ่งไม่ใช่เออที่เปิดรูปให้ดูอ่ะ มันเหมือนเราตอน
ตอนเด็กหน่อย
เด็กๆอ่ะ นี่นะครับนอนเล่นสบายใจ พ่อพูดอะไรก็ไม่รู้เรื่องแล้วนะ โอ้ย เอากันเลยพี่น้องเอ้ย เอียงคอ
นอกแล้ว
อุ้ยหลับไปรีว่ะ ไม่ตื่นมาเล่นกับพ่อบ้างลูก เออ หลับไม่สนใจใครเลยครับอันนี้มันชื่ออะไรนะ ต้นบัวป่ะ
ต้นบัว
อ้วนนะสิ อ้วนขึ้นเลยดิ
อ้วนอ้วนเฮ็ด
ฮะ
อ้วน ถอดเสื้อผ้านี่อู้ยางแบบ นักเลง อ้วนหรอกอ้วน
ต้นบัว ต้นบัว เอา นี่คุณรับลูกมานอนเหรอเนี่ย แล้วจะพาลูกไปไหนไปร้านใหม่บ่
นอนหอนบ่
ไปร้านเหรอ
เอาไปหลานให้บึงหยาแซมไอ้บัว
ไปเบิกบ้าเบิกหยาเลยให้หยากันเหรอ
พี่แซมพี่บัว
นั่งนั่งนั่งดีลูกนั่งดีนั่งดี เอาได้พอสินั่งขัดสมาธิ
อะไรเนอะ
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 อะไรเนอะอะไรเนอะ
อะไรเนอะอะไรเนอะ
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยปิกจู
อุ้ย
อะไรเนอะอะไรเนอะ อะไรเนอะ
ขามัน ไง
วันนี้กอดมันเนี่ยมันเต็มเลยเนี่ย
นั่งเรื่องไง
ขี้ลายขาด
มันใจบักชิดดิ
อะไรเนอะพระเอกช่องวะ
เบรกช่อง
แต่ก่อนในบัวบานวะ
ใบบัว
แต่ก่อนบัวบานใบบัว
บัวบานใบบัว
พอ
ต้นบัว
ต้นบัวโตแล้วก็ ผมก็ไม่ค่อยได้เข้ามาไอหาลูกๆนะครับ ก็โตไปเรื่อยครับ
แต่ก่อนมาบ่อยนะ
ก่อนมาบ่อยจังเลย วันนี้ไม่ค่อยได้เข้ามา ยิ่งลูกชายเหนือนี่ไม่เห็นหน้าเลยทุกวันนี้ขนาดพาโรงเรียนจะไปรับส่งบนบ้านน่ะ ยังไม่ให้ไปรับเลย
ไม่อะ
จักมัน
ได้
โมโหมันอย่างนะมันจมมันหรอมั้งก็เลย ว่าอารมณ์แบบว่ามาถึงถามเรื่องแก้รอแน่นอน <laughs> ก็เลยไม่ต้องขึ้นหรอก อาทิตย์ล่อมาลูก อาทิตย์ล่อป่ะ
หน้าบูด หน้าบูดอยู่
ฮะ
ใช
ใครเข้ามาลักตัวไปรู้เรื่องมั้ยนี่
่ หูอยู่ว่าพอนะ
รู้อยู่เหรอ
หูอยู่ทำไมตะกี้เมื่อไหร่นี่
ทำไม
ห้องพอมาหับในห้องก็ไปน้ำหนอก
กลัวเหรอ
แต่พาไปซื้อของเล่นนี่ติดใจเลยนะ
อ๋อไปเซเว่น
เออเชียร์เวียนเนี่ย
เซเว่นเซเว่น บ่สน
มาอย่างเดียว มันบอกไปยังท่านบอกเลยเนาะ
ไหน
นี่ไหมแต่ขืนรถมานะบอกแต่ขืนรถมาเนี่ยบอก
บอกไปแล้ว บอกบ่ทันได้พูดสักคำเลย
เออ
เนี่ย6 นาทีแล้วเนี่ยยังไม่พูดสักคำเลยเนี่ย เออแปลกกว่าปกติมันต้องมีแอะอะอะสักนิดนึงดิ แบบเอ้ย อะไร อันนี้ไม่มีเลย พ่อพาไปปลูกหญ้าลูก บัวบาน เออ เรามาดู เว้นจากบัวบานมาดูต้นบัวนะครับ ต้นบัว นอนเล่นสบายใจ อ๋อแล้วก็ไอ้สองตัวนั้นก็ขึ้นรถตู้ไปด้วยกันตอนเช้าเนี่ยนะ
ใช่แล้ว
แล้วก่อนจะตื่นนี่งอแงไหม
เออสุดยอด
เออทุกวันเลยเหรอ ไม่อยากไปโรงเรียน
หนูไม่อยากไปโรงเรียน
หนูไม่อยากไปโรงเรียน หนูไม่อยากไปโรงเรียนใช่ไหม
อันนี้สิตื่นมานั่งฟังเขาห้องให้
อ๋อนี่นะ
เออ
เออเด็กก็ร้องไห้เหมือนเขาแหละ
ยังไม่ทันไปยังไม่ทันไป
เฮ้ยที่ผ่านกางเกงอะไรมาใส่ มันฉี่ที่มันเปียกหมดเลยดิ
บ่เหี่ยวที่นอนได้นี่
ฮะ
เมื่อบ่เหี่ยวได้นี่
ไอพ่อเองฉี่ใส่ที่นอนอยู่นะ
เออ เออพอมันละพอมัน
ตอนเป็นเด็ก
มหนึ่ง ไอเสือไปเยี่ยวเสือไปเยี่ยวมหนึ่งแม่มันหยุดเยี่ยวแต่ที่นอน
พ่อเอง เยี่ยวใส่ที่นอนตอนมหนึ่ง
แต่ว่าใบบัวเนี่ยชุบมือวะต้องใส่แพมเพิร์สวะ
ใบบัวเหรอ
เออ
ทุกวันเลยเหรอ
บัวบานไปหยังต้นบัวไปหยัง
ต้องนี่เหรอต้องอะไรนะ
ไอใบบัวต้องใช้แพมเพิร์สคนเดียว
อ๋อ ตัวผู้หญิงเหรอ
เนี่ยตัวผู้หญิงอ่ะเยี่ยวดุเยี่ยวชุบมือ
อ๋อ ตื่นมาผมทรงผมซึ่งคุณสยะใช่ไหม
เออ ผู้หญิงเนาะ ทรงผมนี่ไม่ต้องพูดถึง
เออพวกสบาย ตื่นมาก็สบาย มึงจะเข้าลำบากกูสูเหรอ กูสูเนี่ย ผมจิกได้ใครวะเนี่ย ลูกคนข้างบ้านหรือเปล่าเนี่ย
เยี่ยว
ฮะ
เซ
ลูกคนข้างบ้านหรือเปล่าฮะ ฮะ เอ้ยที่ลูก เหมือนผมแล้วเป็นเด็กในเสื้อผ้า
มอมแมมมากเลย
สยุสยาอยู่
เออ
ไอ้นะไม่ใส่รองเท้าเดินไปโลตัสเนอะ
เออของแท้เนาะ
เออตอนนั้น
อนุบาลหนึ่ง
วิ่งเล่นบนในกองขี้ช้างเผาใช่ไหม
เออ
แล้วก็แม่เจ ยายพาไปโลตัส แม่โสแกผ่านไปแกบอกว่านี่แม่ทำงานในโลตัสแหละ
แล้วก็ยังไงรถตัด
เอ้ามึงจำไม่ได้ป่ะเออแค่โลตัสยืนขายเสื้อผ้า
เอาบอก
เออ
บ่รู้ว่ะจำบ่ได้แล้ว
เอามาเล่า แล้วก็ ตกเย็นมาจะไปกับป้าสำลีไปซื้อข้าวกับข้าวอยู่ที่นาเกลือ นาเกลือ นาเกลือ บ่ตื่นเลยว่ะ
.com
.com มันคืออันนี้ไหมถึงมันคืออาปามไหม อาปามลูกคู่พุยไหม ตอนนั้นหน่อยๆคือกันเลย เอ้าเขาทำก้าอะไรวะน่ะ โอเคนะแม่เดี๋ยวถ้าใบต้นบัวตื่นผมจะถ่ายให้แม่ดูครับตอนนี้ยัง ไม่ตื่นนะครับผม
ล็อกอยู่
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ
แต่ก่อนลูกพี่เสือ